วิธีทำให้พะยูงเข้าแกนนะคะ นี่นะคะ ต้นพะยูงสวนสาธารณะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ อำเภอโพชัย สับสับนะคะ สับแล้วก็ตีตะปูใส่นะคะ นี่เลย ตีตะปูใส่ตั้งแต่โคนเลยนะคะ โคนต้น นี่นะคะ ตะปูเต็มไปหมดเลย ตีตะปูใส่รอบโคนต้นรอบเลยนะคะ เนี่ย ตะปู ยางนาเล็ก อันนี้ต้นประดู่นะคะ ประดู่ ต้นยางนาสองต้นนี้ คู่กัน ใหญ่ๆ อันนั้นต้นกระบกนะคะ นู่น ต้นนี้หักโค่นตายแล้วนะคะ เถาวัลย์ ต้นไม้ตายแล้วก็มี ต้นอะไรเนี่ย เนี่ยนะคะ ตายแล้ว โค่นล้ม พะยูง ตายเขาก็ไม่ขนไปไหนนะคะ ปล่อยให้มันดวก ปล่อยให้ปลวกกิน พะยูงนะคะ พะยูงเขาตีตะปูใส่ นี่นะคะ ถ้าต้นพะยูงเขาจะตีตะปูใส่หมดเลยนะคะ เนี่ยนะคะ พะยูงโดนตีตะปู ตีตะปูรอบต้นเลย ต้นนี้ต้นอะไร พะยูงอีกหรือเปล่า ต้นใหญ่ๆเนี่ย ต้นประดู่ ต้นประดู่นะคะ อ่านป้าย โอ้ ใหญ่มากเลย ประดู่ต้นนี้ ต้นประดู่